เมื่อเราน็อกน้ำเชื่อมเย็นแล้วเนี่ย เราก็ตักเอาไปลอยใน ก็วิธีทำน้ำเชื่อมสำหรับลอยแก้วนะคะ ใส่น้ำ 600 ml หรือใส่น้ำ ประมาณครึ่งลิตรเทลงไป 400 กรัมนะคะ 400 กรัมนะคะ รอให้เดือด รอให้เดือดพล่านแล้วเราจะแบ่ง น้ำเชื่อมเนี่ยออกเป็น2ส่วน ส่วนหนึ่งจะตักออกหลังจากที่มันเดือดพล่านแล้วจะตักออกไว้สำหรับ มาลอยในขณะ ที่เรา แช่ไปในน้ำเชื่อมที่เข้มข้นกว่า ค่ะเมื่อน้ำเชื่อมที่เราต้มไว้เดือดแล้วเนี่ยเราใส่ กลิ่นมะลิลงไปสักหยด2หยดนะคะ จากนั้นเนี่ย เราแบ่งน้ำเชื่อมออกนะคะ แบ่งน้ำเชื่อมออก มาใส่ภาชนะไว้เพื่อเราจะนำไปแช่เย็นไว้เป็นน้ำเชื่อมสำหรับ น็อกเย็นนะคะน็อกให้ เจ้า มะยงชิดที่ลอยไว้เนี่ย หยุด ตัวอย่างรวดเร็วเราจะเอาไปแช่ใน ตู้เย็นก่อนนะคะ แล้วก็เคี่ยวต่อไปอีกระยะหนึ่งให้ น้ำเชื่อมที่อยู่ในมีความเข้มข้นมากขึ้น แล้วเราก็ตัดเกลือลงไปในน้ำเชื่อมที่อยู่บนเตาเนี่ยก่อนที่จะเอาน้ำเชื่อมไป ค่ะน้ำเชื่อมที่ยังอยู่บนเตาเนี่ยเราเติมเกลือลงไปนะคะ เพื่อให้มีรสชาตินะ ขมๆตามรสเราเติมเกลือลงไป1ช้อนชาค่ะ นี้สัดส่วนของน้ำเชื่อมในนี้เนี่ยก็จะเหลือ แค่ครึ่งเดียวก็คือปริมาณ น้ำ 300 ml กับ น้ำตาลก็คือ 200 ml นะคะ 3 ต่อ 2 นะคะ แล้วก็ตัดเกลือไปอีก1ช้อนชาอันนี้ก็จะมีรสต่างจาก น้ำเชื่อมที่เราแบ่งเมื่อกี้นะคะ ไม่จะมีความเข้มข้นมากกว่าที่เรา ตักไปแช่เย็นเพื่อจะให้ เขาไว้สำหรับ น็อกให้อยู่ตัวเนี่ยนะคะอันนี้เรา ทำให้มัน เดือดเล็กน้อยนะคะทำให้เดือดเล็กน้อยใช้อุณหภูมิไม่มากนักนะคือ มีความเข้มข้นมากแล้วเรานำเอา มะยงชิดเนี่ย ที่เรา คว้านแล้วเนี่ยนะคะ ลงไปใส่ในน้ำเชื่อมนี่เลยค่ะแล้วเดี๋ยวเราตักมันน็อกน้ำเย็นนะคะ อุณหภูมิของ น้ำเชื่อมเนี่ย ต่ำกว่าปกติก็คือไม่ถึง100องศาเราใส่ไปก่อนเลยค่ะ นะคะ ใส่ไปทีละส่วนนะคะ ตอนนี้เนี่ย เขาก็จะอยู่ในน้ำร้อนเหมือนกับเราได้ลวกเขาอะนะคะแต่น้ำร้อนน้ำเชื่อมที่ร้อนเนี่ยก็คือจะมี3รสนะมีเค็มมี2รสมีเค็มแล้วก็มีหวานนะคะอาจจะเปรี้ยวจากมะยงชิดเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ อันนี้เราเพิ่มอุณหภูมินิดหนึ่งเพื่อให้เดือดแล้วให้เขาเนี่ยอยู่ได้นานนะคะ เราไม่ต้องกลัวว่า มะยงชิดของเราจะเละเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยตอนที่เราคว้านเม็ดแล้วเนี่ยเรานำมาล้างน้ำแล้วแช่ในน้ำปูนใสแล้วก็ล้างน้ำ ไว้ สัก 2-3 นาทีแล้วนะคะ มันก็จะไม่สุกนะคะมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะแล้วเราก็เอาตักขึ้นมาแล้วมาน็อก ในน้ำเชื่อม มาลอยในน้ำเชื่อมที่อุณหภูมิต่ำกว่านะคะ ก็คือเราแช่น้ำเชื่อมแช่เย็นไว้นั่นเองนะคะ อุณหภูมิของเขาก็จะเปลี่ยนไปค่ะ เมื่อเราน็อกน้ำเชื่อมเย็นแล้วเนี่ยเราก็ตักเอาไปลอยในน้ำเชื่อม อีกส่วนหนึ่งนะคะอุณหภูมิตอนนี้ก็ จะยิ่งเย็นตัวลงแล้วนะคะ จะไม่ทำให้ มะยงชิดของเราที่ลอยแก้วเนี่ยเละแต่อย่างใดนะคะแม้เราจะตั้งอยู่บน เตาไฟก็ตามนะคะ อุณหภูมิต่ำลงไปแล้วนะคะ แค่นี้เราก็จะได้ลอยแก้วที่น่ารับประทานมากเลยนะคะ ไปค่ะไปทานมะยงชิดลอยแก้ว เป็นแล้วค่ะ